สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับแม่ร่ำไห้ปีใหม่กอดศพลูกสาว 19 ปีกลับจากสวดมนต์ข้ามปีหนุ่มเมาขับกระบะชนสยองนะครับเมื่อเวลา 01:30 น.วันที่ 1 มกราคม 2559 ร้อยตำรวจโทคมกิจหงทองร้อยเวรสภ.คลองใหญ่ ได้รับแจ้งจากตู้ยามคลองสน มีเหตุรถยนต์กระบะชนรถจักรยานยนต์มีผู้เสียชีวิตคาที่1รายส่วนรถยนต์กระบะหลบหนี ที่บริเวณถนนท่าชลาลัยหมู่ที่1ตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขตคลองใหญ่ เหตุเกิดพบรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่นหนูชชิง523ตราดสีเหลืองดำล้มคว่ำอยู่กลางถนนสภาพด้านหน้าพังยับเยินส่วนด้านท้ายล้อแม็กแตก ยางแตกกระจายเสียหายทั้งคันห่างจากรถจักรยานยนต์ไม่มากนักพบศพผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนางสาว ทิพการุ่งเรืองอายุ 19 ปี อยู่หมู่ 1 ตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด สภาพศพแขนขาและคอหักสภาพที่ผู้เป็นแม่เดินทางมายังที่เกิดเหตุรีบเข้ากอดศพลูกสาว พร้อมร่ำไห้ท่ามกลางเจ้าหน้าที่และประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์ เห็นภาพสุดสลดนะครับ ญาติผู้เสียชีวิตกล่าวว่านางสาวทิพกา พร้อมเพื่อนไปสวดมนต์ข้ามปีที่วัดคลองมะขามหลังสวดมนต์เสร็จได้ขี่รถมาส่งเพื่อนที่ท่าเรือชลาลัยและทราบข่าวอีกทีก็พบว่านางสาวทิพกาถูกรถชนเสียชีวิตแล้ว เบื้องต้นจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุทราบว่ารถกระบะคันเกิดเหตุได้ขับมาจากท่าเรือชลาลัยด้วยความเร็วโดยคนขับมีการเมาสุราก่อนจะพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์นะครับของนางสาวทิพกาอย่างแรงทำให้ทั้งรถทั้งคนกระเด็นไปไกลกว่า 50 เมตรส่งผลให้นางสาวทิพกาเสียชีวิตคาที่ทันทีนะครับ ส่วนรถยนต์หลบหนีมุ่งหน้าไปทางจังหวัดตราดก่อนจะถูกจุดตรวจบ้านเนินตาลสกัดจับรถยนต์หมายเลขทะเบียน บอยไม้ลอลิง 2009 จันทบุรีได้ทราบชื่อคนขับรถยนต์นะครับ คือนายวิทยาสว่างสุขอายุ 25 ปีอยู่หมู่ 5 ตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวมาที่สถานีตำรวจ เพื่อทำการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ โดยผลที่ได้ปรากฏ มีระดับแอลกอฮอล์เกินกำหนด เกินกฎหมายกำหนดถึง 120 มิลลิกรัมนะครับ